ดิฉันนางดวงจันทร์สารักษ์นะคะ เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนทันนะคะ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโนนทันมีสมาชิกเจ็ดร้อยหนึ่งคนนะคะ ออมสัจจานะคะ คนหนึ่งออมได้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งพันนะคะ แต่ละเดือนนะคะ เดือนละร้อยก็คือเดือนละร้อยนะคะ เดือนละพันก็คือเดือนละพันถ้าเดือนไหนบ่มีก็คือขาดส่งนะคะ ถ้าขาดส่งถึงสามเดือนก็สามสามเดือนนะคะ จะไม่ได้ดอกเบี้ยนะคะ จะได้แต่ต้นทุนนะคะ เมื่อปีเริ่มแรกนะคะ จากการแนะนำของทางพัฒนาชุมชนนะคะเพิ่นแนะนำมาให้จัดตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะแต่ล้มลุกคลานมาละค่ะ ตั้งว่าสองเที่ยสามเที่ยจังว่าฟื้นขึ้นมาได้ในปีสี่สองห้าสี่ห้านะคะ ก็เลยมาจัดตั้งกันขึ้นเริ่มขึ้นมาอีก มันล่มลุกคลานมานะคะ ก็มาจอก่อตั้งขึ้นมาอีกก็เลย ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นมีเงินหมุนเวียนเป็นสิบกว่าล้านมาแล้วค่ะ ไอ้ คณะบริคณะกรรมการบริหารงานนะคะ เดือนหนึ่งที่ที่แรกมันจะเฮ็ดในน้ำกัน มันจะบ่ไหวแล้วก็เลยว่าแบ่งมันมีสมาชิกหลายคณะกรรมการก็เลยว่าโอ้ยมันหลายแล้วมันรับบ่ไหวรับสมาชิกบ่ไหวก็เลยมาพากันมามีมติกันว่า ให้มี เฮ็ดในกลุ่มกลางนะคะ สมัครในกลุ่มกลางนะคะ สมัครในกลุ่มกลางนี่เฮาก็สิแบ่งคณะกรรมการในสิบกว่าคนเนี่ย มาลงเวรกันนะคะ ลงเวรกันรับสัจจะไหมคะ รับสัจจะไอ้ หมื่นเดือนหนึ่งห้าหมื่นนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า สองโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะคะ รับสมาชิกมาฝากเงินมาชำระอย่าง ทุกอย่างแล้วค่ะ นี่ วันที่หกเข้ากสิมาพิจารณาเงินกู้ถ้ามีคนมาจองกู้กันเข้ากสิมาพิจารณาเงินกู้วันที่เจ็ดกับปล่อยกู้นะคะ ค่าสิ้นปีปีหนึ่ง ถึงวัน วันที่ ยี่สิบห้าธันวาถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเงินที่กู้ออกไปเท่าใดเฮากะสิ เฮากะสิให้เพิ่นเอาขึ้นมาทั้งดอกทั้งต้นนะคะเพื่อว่าสิมาปันผลขึ้นกำไรให้สมาชิกนะคะ มาปันผลขึ้นกำไรให้สมาชิก อันนี้ผู้ใด ผู้ใดอยากถอนก็ถอนได้ ผู้ใดบ่อยากถอนอยากกู้ก็คือบ่ถอนนะคะก็ก็จองกู้นะคะ ผู้ใดบ่เชื่อมั่นในกลุ่มว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกบ่เชื่อแม่นบ่คะก็ปิดบัญชีไปเลยก็บ่เป็นปัญหานะคะ ปีนึงมีกลุ่มมีความเสี่ยงอยู่ ปี คนผู้นึงน่ะมีความเสี่ยงแค่ปีเดียวนะคะ ที่เขามาทดลองในกลุ่มนี้ คันเฮาบ่เชื่อมั่นเฮาก็ลาออกไปได้นะคะ ผลประโยชน์ที่ได้รับนี่นะสมมุติว่า เฮาได้ดอกเบี้ยมาปีนี้หกแสนเห็นแล้วคะ หกแสนหรือห้าแสนสิเฮาจะเอามา เอามาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ไอ้หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เอาไว้บริหารจัดการกับสาธารณประโยชน์นะคะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืนกำไรให้สมาชิกตามเงินที่มีออกไปนะคะ เฮาสิเฮ็ดกันจังซั่น ทีนี้เฮาก็สิเอาในไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมามาแบ่งนะคะส่วนหนึ่งเฮาสิแบ่งให้คณะกรรมการบริหารจัดการในในในกลุ่มนะคะ อีกอีกส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คณะกรรมการบริหารที่เฮาแบ่งมาได้แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮาสิมาให้สาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะ วัฒนธรรมส่งเสริมต่างๆด้านในชุมชนของเฮาเดือดร้อนอีหยัง ในชุมชนในหมู่บ้านนะคะเดือดร้อนสนับสนุนส่งเสริมการกีฬาวัฒนธรรมต่างๆเฮาก็อยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะเฮาจะช่วยเหลือผู้ใดมีหยังก็จะมีหนังสือและในปีนี้เฮาก็ช่วยเหลือคนขาลุงยุ่งล่าเฮาก็ให้ไป ห้าพัน นะคะงบประมาณที่ตั้งไว้เฮาจะตั้งไว้ปีละ สองหมื่น นะคะที่ซอยเหลือชุมชนเฮาจะตั้งไว้ปีละ สองหมื่น ถ้าบ่พอสิ้นปีมากรรมการประชุมกันถ้าบ่พอเฮาก็จะเพิ่มขึ้นอีกถ้ามันพอเฮาก็สิตั้งแค่ สองหมื่น นะคะซอยเหลือชุมชน กลุ่มออมทรัพย์ที่เฮาตั้งขึ้นมานี่ เฮาซอยเหลือตั้งแต่แรกเกิดนะคะจนฮอดตายนะคะมีกลุ่มมีฌาปนกิจให้พร้อมแต่เสียชีวิตลงไป ทางกลุ่มนี้ก็จะให้ พวงหรีดดอกไม้จันทน์นะคะและก็จะเงินฌาปนกิจประมาณ สามหมื่น กว่าบาทในกลุ่มที่เขามาอยู่ในสมาชิกนี้นะคะ เขามาในนี้น่าจะคุ้มครองทุกคนมีสิทธิ์เสมอภาคกันคณะกรรมการ สมาชิกมีสิทธิ์กู้ยืมอย่างใดทุกอย่างมีปัญหาอย่าง ทั้งแท้บัญชีหรือว่าอย่างต่างๆสามารถตรวจสอบได้คณะกรรมการทุกคนเฮ็ดงานนำกันเบิดนะคะฝึกให้เป็นเฮ็ดให้ได้แต่ว่าบ่เก่งมีแต่ป สี่นะคะเฮ็ดงานในนี่ป สี่นะคะเป็นประธานอยู่ในป สี่ <laughs> แต่ว่าฝึกว่าเอาความซื่อสัตย์นะคะเฮาก็ถือหลักตัวนี้แหละค่ะ คุณธรรมหาคุณธรรมห้าประการนะคะ ซื่อสัตย์ เสียสละมีวินัยไว้วางใจและอดทนนะคะเอากลุ่มของเฮามันยึดตัวนี้นะคะเป็นที่ตั้งเพราะว่าแม่นเฮาบ่สิว่าได้เฮาเฮาช่วยเหลือเฮาเฮาภูมิใจนะคะที่เฮาได้ช่วยเหลือชุมชนเฮาบ่ได้หวังอันอื่นหลายนะคะเฮาหวังเพื่อว่า เฮาดีใจนะคะเฮาให้เพิ่นได้เฮาช่วยเหลือเพิ่นได้ผู้ที่เพิ่นเดือดร้อนนะคะในครอบครัว อีหยังเพิ่นมีปัญหาหยังเพิ่นเข้ามาหาเฮาเพิ่นไปบ่รอดเพิ่นเข้ามาหาเฮาเฮาสามารถช่วยเหลือเพิ่นได้เฮาก็ได้ภูมิใจหลายในตัวนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ